หักอกสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปโดยการเซ็นสัญญากับมัทไทเดลิก จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสกายสปอร์ตครับบอกว่ามัทไทเดลิก ปราการหลังกัปตันทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจอย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้าเกือบ 100% เต็ม หลังจากมีการตกลงเรื่องสัญญากันที่เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับมัทไทเดลิกถือเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งเนื้อหอมของวงการลูกหนังยุโรป หลังจากมีส่วนสำคัญในการพาอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์รวมถึงเกือบจะพาต้นสังกัดทะลุเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ เดลิก อาจจะย้ายตามแฟรงกี้เดยองครับซึ่งมีโอกาสสูงมากเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ ตกลงย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา คาดว่าค่าตัวของปราการหลังของชาวดัตช์รายนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ65ล้านปอนด์264ล้านบาทโอ้โห มันไม่ใช่ 2,264 ล้านบาทนะ 2,640 ล้านอ่ะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เดอลิกผ่านประสบการณ์นัดชิงถ้วยยุโรปตั้งแต่วัย17ครับ โดยดวลกับแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกเมื่อปี 2017 แต่ตอนนั้นแมนยูไนเต็ดดีกว่า ก่อนหน้านี้เดอลิกมีข่าวที่ จะย้ายไปอยู่อีกหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุส เปแอสเช แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงลิเวอร์พูลแต่ท้ายสุดท้าย